อ้าเน่ ตื่นฝันอยู่นะ ได้ยินไหม เอ้ยนอนสบายจังเลยนอนสบายมากเลยเนอะ อะไรเนี่ยตื่นได้แล้วลูกตื่นได้แล้ว อืม อ้ายทำไมต้องปลุกแต่เช้าด้วยนะ เนี่ยตาแข็งเป็นมันอยู่แล้วเนี่ยอุ้ยต้องมาตื่นแต่เช้าอีกโอ้ย เอ้ยต้องมากินข้าวแน่เลยนะ เฮ้ยไม่อยากไปโรงเรียนเลยอ่ะ ไม่อยากไปโรงเรียนเลยจริงๆนะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาขอโทษนะครับคือผมขอกินได้ไหมอ่ะ อันนี้เนี่ย อ้าวไม่ได้หรอกย่ะ อ่า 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 อืมดีจังเลย ชิ นายจะขอฉันกินเหรอ เออผมขอกินหน่อยนะนายไม่ได้เป็นอะไรกับฉันฉันจะให้เธอกินทำไมอ่ะ งั้นถ้าผมเป็นแฟนกับคุณล่ะ เออ หลับนะจ๊ะหลับไหลลึกเลยอ่ะ หวาน